สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ เช้านี้กับคนเกษตรมือใหม่ เช้านี้เราก็จะมาติดตามดูทุเรียนต้นนี้นะครับ ซึ่งผมได้นำมาปลูกไว้ ก็ปลูกวันเดียวกันกับทุเรียนที่เป็นรากเบื่อรากดำนะครับปลูกคู่กันนะครับ ต้นนี้เกี่ยวกับว่า เป็นแมลงกัดนะครับแมลงกัดใบนะครับก็ได้ฟื้นฟูมานะครับก็ ตอนนี้ก็ฟื้นต้นมาก็น่า จะดีแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูที่โคนต้นนะครับนี่นะครับ ซึ่งโคนต้นเนี่ยมันจะมีหญ้านะครับเพื่อนๆนี่นะเป็นหญ้าแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นหญ้าแบบนี้นะครับผมก็ไม่รู้จักชื่อนะครับ ซึ่งหญ้าตัวนี้มันจะรากมันจะหนามากนะครับเนี่ยมันจะคลุมพื้นที่ มันจะไม่มีที่ว่าแดดส่องไม่ได้เลยนะครับนี่นะ มันจะเป็นที่ว่า มันอยู่ตรงรอบเนี่ยครับรอบทรงพุ่มนะครับเนี่ยอยู่ตรงปลายทรงพุ่มนะครับเนี่ยที่ปลายทรงพุ่มตกลงมาแมลงอะไรนี่ ออกนะ มันจะอยู่ตรงที่ ปลายทรงพุ่มนะครับเนี่ยผมจะถอนนะครับปลายทรงพุ่มตกลงไปเนี่ยแล้วก็ห่างออกไปประมาณ50เซนนะครับที่ผมถอนออกให้นะครับเนี่ยผมถอนออกไปเมื่อ2สัปดาห์ก่อนนะครับ ก็เห็นว่ามันหนาไปนะครับก็เลยถอนนะครับนี่ ถอนออกแล้วก็ใช้ฟางข้าวนะครับเพื่อนฟางข้าวคลุมนะครับแล้วก็ทำให้ มันจะมีโปร่งๆหน่อยนึงนะครับนี่ก็คลุมไม่หนานะครับฟางข้าวคลุมไปเมื่อ2สัปดาห์ก่อนนะครับนี่นะ ที่ส่วนที่โคนต้นนะครับโคนต้นนี่ก็นี่ครับเพื่อนๆ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าโตขึ้นนะครับเพื่อนๆแต่ก่อนเล็กมากนะครับนี่ ถือว่าโตขึ้นเยอะนะครับโคนต้นนะครับ อวบเลยนะครับ กิ่งพันธุ์ที่ซื้อมาปลูกก็ ราคา150 บาทนะครับ <laughs> ซื้อมา2ต้นนะครับนี่นะครับ ก็ เป็นที่ว่า คิดว่าน่า จะโอเคแล้วนะครับเพื่อนนะ น่าจะได้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเดินดูฝั่งนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่นะ ใบฝั่งนี้ก็จะเขียวนะครับเขียวเข้มนะครับ ดูใบนะครับ ใบโตอยู่นะครับเพื่อนๆนี่นะใบโตอยู่นะครับ ขนาดของใบนะครับยอดก็มีการแทงขึ้นมาอีกใหม่นะครับนี่ มียอด แทงขึ้นมานะครับ ก็เป็นการทำที่ว่า หญ้ามันหนานะครับหญ้ามันหนาไปเนี่ยก็รดน้ำชุ่มๆนะครับเพื่อนๆรดน้ำชุ่มๆนี่ก็ค่อยๆถอนนะครับถอนดึงขึ้นมาเลยนะครับดึงขึ้นดึงขึ้นอ่ะ ถอนโยกโยกหน่อยนึงนะครับโยกแล้วก็เนี่ยผมไปกองไว้นั่นนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้จะรู้เลยว่ามันหนาขนาดไหนนี่ครับ เนี่ย แสงส่องไม่ถึงเนี่ยก็เลยทำการถอนออกบ้างนะครับนี่นะ นี่ครับเพื่อนๆนะนี่วันนี้ก็มาดูตรงโคนต้นนะครับ ตรงที่ระบบโคนต้นนี่ครับรอบๆนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่ได้ให้น้ำนะครับ นี่ครับเพื่อนๆนะ ก็ปลูกไว้เมื่อปลายเดือนมกราคม ปี 64 นะครับ ก็ 14 เดือนกว่าๆนะครับ ตอนนี้นะครับนี่ 14 เดือน ก็คือโดนแมลงทำลายใบนะครับ ก็เลยมามีการฟื้นฟูมานะครับเพื่อนนะนี่นะ เดี๋ยวจะเดินไปดูต้นที่ผมได้ ทำการที่ว่ารากเปื่อยนะครับ ใช้ขี้เถ้าถ่านนะครับ มาโรยที่โคนต้น ต้นเมื่อกี้นี่ก็โรยเหมือนกันนะครับ ก็โรยบ้างนะครับ ต้นนี้นะครับเนี่ย ต้นที่ฟื้นฟูเกี่ยวกับระบบรากขี้เถ้าถ่านนะครับ ตอนนี้ก็ ใบก็ตั้งนะครับ สังเคราะห์แสงได้ดีนะครับเพื่อนนะตั้งเลยใบเขียวมันเลยนะครับ นี่ ใบมันเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนวันนี้ก็มาติดตามดู ต้นนั้นแล้วก็แวะมาดูต้นนี้ด้วยนะครับ ก็ปลูกพร้อมกันนะครับ ปลูกพร้อมกันเนี่ยมันก็เลยมา ดูต้นนั้นแล้วก็มาดูต้นนี้ด้วยนะครับ คู่กันอย่างนี้นะครับ นี่ครับเพื่อนนี่นะ ก็ดูดีนะครับ ดูดีขึ้นมานะครับ ดูดีขึ้นมาบ้าง <laughs> นิดหน่อยนะครับเพื่อนๆนะ แต่ก่อนนี่โอ้โหดูไม่ได้นะครับ ใบรากเปื่อยรากดำแล้วก็มีใบร่วงนะครับ ใบร่วงแล้วก็ ตรง ที่ว่าโคนต้นเนี่ยก็ใช้ขี้เถ้าถ่านมาซับนะครับมาทำให้มาใส่ให้นะครับ ส่วนหญ้าก็ตัดไปนะครับคลิปก่อนผมได้ตัดหญ้าออกให้นะครับ อันนี้นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาติดตามดูกันแค่นี้นะครับ เกี่ยวกับทุเรียน ต้นนี้กับต้นนั้นนะครับ ที่ผม ได้ทำการปรับแก้ไปนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้คนเกษตรมือใหม่ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ